3.6 จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องการขายของ นะ แต่2ข้อแรกน่ะจะเป็นลักษณะของจำนวนกับราคาต่อหน่วยเป็นหลักเลย แต่อันเนี้ยมันจะมีคำว่ากำไร อ่านโจทย์สักหนึ่งรอบแล้วก็เอาแบบคร่าวๆจริงๆอ่ะเกี่ยวข้องกับตัวเลขยังไม่ต้องสนใจนะลองมาดูกัน ซื้อเจลล้างมือมาหลอดละ15 บาทจำนวน100หลอด ขายเจลล้างมือช่วงแรกในราคาหลอดละ30 บาทและลดราคาในภายหลังเหลือหลอดละ20 บาทได้กำไรจากการขาย 90% ขายเจลล้างมือช่วงแรกกี่หลอดอ่ะมา ในการย่อความลักษณะอย่างนี้นะ จะมีการซื้อเจลล้างมือมาก่อน ซื้อเสร็จปุ๊บก็มีการขาย แต่ไม่ได้ขายครั้งเดียวหมดมีการขายช่วงแรก แล้วก็ลดราคา ในช่วงหลัง แต่ก็ยังได้กำไรอยู่นะ แยกคร่าวๆเลย ไปซื้อมาก่อน แต่ขายอยู่2รอบ แล้วก็ยังเหลือกำไรอยู่ถึงจะลดราคาไปแล้วก็เถอะ เราแยกเป็น3ส่วนนะ นี่คือส่วนที่1คือรายละเอียดตอนซื้อ ส่วนที่2คือรายละเอียดตอนขาย แล้วก็มีตัวที่บ่งบอกความสัมพันธ์กันระหว่างตอนซื้อกับตอนขายก็คือ ได้กำไรอยู่ 90% พอแบ่งนี้เฮ้ยพอคุ้นๆแล้วตอนป.6 แล้วก็มีนี่นะมีซื้อมีขายมีกำไร ทีเนี้ยเรายังไม่ต้องหาความสัมพันธ์ของทั้งหมดนะเราดูทีละส่วนก่อน เจลล้างมือหลอดละ15 บาทจำนวน100หลอด มันจะเป็นการบอกมาตรงๆเลยว่าซื้อเป็นเงินเท่าไหร่ ซื้อ เป็นเงินรวมเลย 1,500 บาท แล้วมาผสมกับได้กำไรจากการขาย 90% ดังนั้นถ้าซื้อ มา 1,500 บาท กำไร 90% ก็คิดมาเป็น 90 ส่วน 100 คูณกับ 1,500 บาท ก็คูณกันปกติ 9 5 45 9 1 9 บวก4เป็น13เหลือ0ตัวหนึ่ง ถ้าซื้อมา 1,500 กำไร 1,350 แสดงว่าเขา ขายได้ ก็เอาราคาต้นทุนบวกกับกำไร ก็ออกมาเป็น 2,850 บาท ฉะนั้นส่วนสีชมพูจบแล้ว ส่วนสีเขียวก็จบแล้ว ทีนี้ก็จะมาเป็นส่วนสีน้ำเงินแหละ เนี่ยฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องอ่านจริงๆก็คือ แล้วก็ตรงนี้คือคำถาม ถ้าอ่านซ้ำอีกทีหนึ่งเนี่ย ขายเจลล้างมือช่วงแรกหลอดละ30 บาทแล้วก็ขายไปช่วงหลังหลอดละ20 บาทแล้วจะได้เงิน 2,850 บาท เริ่มต้นแบบเดิมแล้วนะก็คือ ช่วงแรก กับ ช่วงหลัง ขายเจลล้างมือช่วงแรกกี่หลอดให้ช่วงแรกเป็น x หลอด ช่วงหลังจะเป็นกี่หลอดทั้งหมดมีอยู่100หลอด ช่วงแรกเป็น x หลอดฉะนั้นช่วงหลังก็ต้องเอาทั้งหมด100หลอดลบด้วยช่วงแรก แล้วก็เหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลย ช่วงแรกหลอดละ30 บาท หลอดละ30 บาท ลดราคาในภายหลังเหลือหลอดละ20 บาท นี่ อันนี้คือขายถูกไหม ขาย เป็น เงิน เท่าไหร่ในแต่ละช่วงก็ต้องเอาจำนวน คูณกับราคาต่อหน่วย ช่วงหลังก็ต้องเอาจำนวน คูณกับราคาต่อหน่วย นี้ ช่วงแรกขายเท่านี้บาท ช่วงหลังขายเท่านี้บาท แต่เราขายได้เป็นเงินกี่บาท ก็เอาขาย ช่วงแรก บวกกับขาย ช่วงหลัง ต้องเป็นเงิน 2,850 ก็คือขายช่วงแรก 30x ขายช่วงหลังก็คือ 20 คูณกับ 100 ลบ x ขายช่วงแรกกับช่วงหลังรวมกันต้องเท่ากับ 2,850 และที่เหลือก็แก้สมการ โอเค สมการอันนี้มี x 2ตำแหน่ง กับมีวงเล็บเนี่ยจัดการวงเล็บก่อนโดยเอาไอ้นี้ เข้าไปกระจาย แล้วก็ย้ายข้างบวกลบอะไรกันไป อ่ะแม่ว่าคิดหน่อยนะ ถูก คูณกระจายแล้วใครอยู่ผิดที่ ใครอยู่ที่ ย้ายไปซะ ใครอยู่ถูกที่อยู่ไปก่อน โอเค ทีนี้ก็ฝั่งใครฝั่งมันแล้วก็ฝั่งข้างหน้าก็คิดกันไปฝั่งข้างหลังก็คิดกันไป ทีนี้นิดนึงก็ได้คำตอบแหละ โอเคอ่ะไม่ต้องลบนะ นั้นก็แก้สมการถูกต้องไม่มีปัญหา ก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าไอ้ x ที่ว่านี่คือคำตอบเลยฉะนั้นก็คือขายช่วงแรกก็คือ85หลอด